สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำมือใหม่ผสมเกสรบอนสีแบบข้ามสายพันธุ์กันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ การผสมเกสรแบบข้ามสายพันธุ์ของเรานะคะ จะเป็นการผสมระหว่างคาลาเดียมก็คือบอนสีนะคะ กับโคโลคาเซียนะคะ ก็คือบอน ชนิดต่างๆนั่นเองนะคะ และคู่เอกในวันนี้ค่ะ ก็คงหนีไม่พ้นนะคะ ระหว่างบอนสีก็คือเทพเมืองทองค่ะ และโคโลคาเซียนะคะ ก็คือแนนซี่นั่นเองค่ะ ซึ่งเท่าที่ปลูกมาทั้งหมดทั้งมวลทุกต้นเลยนะคะ มีอยู่แค่2ชนิดนี้นะคะ ที่ผลัดกันออกดอกแล้วออกดอกอีกนะคะ ก็เลยยังไม่ได้มีการผสมกับสายพันธุ์อื่นๆเลย เพราะเขายังไม่ออกดอกกันเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ รอบแรกนะคะ เราผสมนะคะ เป็นการนำเกสรของบอนสีเทพเมืองทองเนี่ยไปผสมกับเกสรของแนนซี่นะคะ แต่ผลออกมาว่าตอนแรกทำท่าจะดีแต่อยู่ดีๆนะคะ ก็แห้งตายไปเฉยเลย แต่ว่าคราวนี้จะสลับกันค่ะ เราจะนำเกสรของแนนซี่ที่เราเก็บไว้นะคะ มาผสมกับ เกสรของบอนสีเทพเมืองทองค่ะ ซึ่งตอนแรกนะคะ ครั้งแรกที่ผสมเนี่ยผสมกันช่วงเช้านะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะผสมในช่วงกลางคืนกันค่ะ ไปดูวิธีการผสมได้เลยค่ะ
และตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะคะทุกคน นี่เลยเราก็มาเปิดดูนะคะ บอนสีของเราเนาะเทพเมืองทองนะคะทุกคนซึ่งตอนนี้ นะคะ ก็ ตรงกระเปาะเกสรตัวผู้นะคะ ได้เปิดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรงกระเปาะตัวเมียเนี่ย ก็คือป่องมากเลยนะคะ พร้อมที่จะผสมเกสรแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะยกกระถางนะคะ ออกไปผสมเกสรข้างนอกเนาะจะได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูเกสรกันใกล้ๆก่อนนะคะ นี่เลย เกสรตัวผู้นะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่า ฝั่งตัวผู้นะคะ ยังไม่มีเกสรออกมานะคะ ซึ่งก็น่าจะมีพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าตรงนั้นไม่สำคัญสำคัญตรงกระเปาะตัวเมียนะคะ นี่กระเปาะนี้เลย อันนี้มีความป่องมากแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะผสมแล้วค่ะ ซึ่งการผสมข้ามสายพันธุ์ของเราวันนี้นะคะ ระหว่างบอนสีเทพเมืองทองนะคะ ทุกคนเราจะผสมกับ นี่เลย นี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเกสรของโคโลคาเซียแนนซี่นะคะ ซึ่งเราเก็บไว้เมื่อวันที่ 7 เดือน 2 นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นวันที่ 2 เมษายนนะคะ ผ่านมาประมาณ2 เดือนแล้วเนาะ แต่ว่าเราเก็บห่อนะคะ ไว้ในตู้เย็นอย่างดีนะ หวังว่าเกสรยังจะสามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าระหว่างนั้นไม่มีต้นไหนที่ออกดอกให้ผสมเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นเกสรที่2นะคะของบอนสีเทพเมืองทอง แต่ทีนี้นะคะ ตอนแรกที่เคยนำเกสรของเทพเมืองทองที่เก็บไว้ไปผสมกับแนนซี่นะคะ ก็ไม่สำเร็จ แต่วันนี้ค่ะเราจะนำเกสรแนนซี่นะคะ มาผสมกับบอนสีเทพเมืองทองนะคะ มาผสมกันเลย ขอให้ครั้งนี้สำเร็จเนาะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ เกสรของบอนสีเนี่ยเขาจะบานในช่วงกลางคืนนะคะทุกคน นี่เลยเดี๋ยวเราจะทำการนะคะ เปิดกระเป๋อนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะตัดใช้กรรไกรเลยนะคะ ตัดรอบๆแบบนี้เนาะ นี่ตัดที่กระเป๋อตัวเมียนะคะ ตัดออกได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะทุกคน ตัดให้มันเป็น ร่องๆนะคะ สามเหลี่ยม ประมาณว่าให้น้ำไหลออกได้นะคะ เวลาเรา รดน้ำหรือว่ามีละอองน้ำนะคะ มันจะได้ไม่ค้างอยู่บริเวณคอ ของเกสรเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนเราจะนำนี่เลย เรามาดูเกสร ของแนนซี่กันนะคะ ว่ายังโอเคอยู่ไหมเนาะ นี่นะทุกคนเราจะเก็บไว้ในห่อกระดาษนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะยัง ใช้ได้หรือเปล่านะ แต่ก็จะลองเสี่ยงดูนะคะ ครั้งนี้เป็นการผสมข้ามสายพันธุ์ครั้งที่2ของเรานะคะทุกคน ซึ่งครั้งแรกเนี่ยก็อย่างที่บอกเนี่ยสายพันธุ์เดียวกันนี่แหละ ครั้งแรกเอาเกสรของเทพเมืองทองไปผสมกับดอกแนนซี่นะคะ แต่ว่าครั้งนี้นำเกสรของดอกแนนซี่นะคะ มาผสมกับบอนสีเทพเมืองทองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำพู่กันนะคะทุกคน แต้มๆนะคะ แตะไปที่เนี่ยเกสรตัวผู้นี่แหละ นี่นะคะทุกคนแบบนี้นะ แล้วนำไปป้ายที่เกสรตัวเมียนะคะ ตรงนี้เลย ป้ายเลยนะคะ ป้ายทั่วเลยนะทุกคน นี่นะคะ เราก็นำเกสรป้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีแบบที่ร่วงอยู่บ้างนะคะ ร่วงเยอะเลยละ จากนี้นะคะเราก็จะมาลุ้นกันนะคะว่าการผสมข้ามสายพันธุ์ครั้งนี้นะคะ จะสำเร็จหรือไม่นะทุกคน ก็คือถ้าจะติดหรือไม่ติดเนี่ยภายใน 7 วันก็รู้เรื่องแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่า ก้านของบอนสีนะคะ ไม่มีอาการแห้งเหี่ยวนะคะ ยังสดอยู่แบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าพอมีหวังค่ะนะคะ แล้วก็บริเวณเนี่ย บริเวณ เกสรตัวเมียตรงนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นเม็ดๆเนาะ คล้ายๆเมล็ดผักเมล็ดพืชอะนะคะ นี่เลย ก็อยากให้ทุกคนนึกภาพนะคะ ถ้าลูกผสมนะคะ ถ้าผสมสำเร็จนะ ลูกผสมระหว่างโคโลคาเซียแนนซี่นะคะ กับบอนสีเทพเมืองทองเนี่ย จะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะทุกคน อาจจะเป็นแบบว่าพื้นเขียวนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ ด่างสีแดงๆแบบนี้นะคะ อยู่บนใบ แล้วตรงกลางนะคะ ก็เป็นสีขาวครีมๆเป็นแฉกๆนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแนนซี่ ถ้าเป็นแบบนั้นก็น่าจะสวยแล้วก็แปลกใหม่น่าดูเลยค่ะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าการผสมในครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ค่ะ เอาใจช่วยกันด้วยนะคะ